นานมาก ไม่ได้ไลฟ์ IG หลักนานมาก Oh my god Oh my god Oh my god <laughs> ขอนเขินกล้อง อุ้ยเอ้ยโอเล่ Miss Fabulous ลาวกลับมาเบิงเนาะเออ คนเบิงหลายแท้ Oh my god ทุกคนขอซิมาแกะของเล่น ขอแคร์แบร์ได้ป่ะเพื่อนไม่ให้ ทุกคนหนูจะมาเล่นของเล่นที่ทุกคนส่งให้หนูกันค่ะ ก็คือของเล่น Magic Cherry Blossom ชอบน้องหมีไล่สีมาก ยังไม่หมดนะ ยังมีตรงนี้อีก ตรงนี้ตรงนั้น ใช่ แล้วก็ด้านบน เอ้ย แล้วก็ตรงนั้น มีเยอะมาก ไอเพิ่งเคยทันไลฟ์อยู่ ไอก็เพิ่งเคยไลฟ์ในนี้แหละ ทุกคนมาเล่นเกมเล่นเกมกัน หนูมีสองเกม เอาตัวไหนก่อน เอาตัวนี้ก่อนละกัน Hi ไออุ๋งสบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิงเด้อ เป็นครั้งทั้งอีที่แบบไลฟ์แบบไลฟ์ในนี้นะ <laughs> มาเฮาซิมาเล่นเกมกัน ตอนนี้ก็เลยเนาะ อยากอยากทำ feel แบบ YouTube อะที่เขาทำกันอะมาลองเบิ่งกันเลยครับทุกคน มา Hi Angie อันนี้คือต้นไม้เนาะลิ้นบ่เป็นคือกัน แป๊บนึงเด้อโอ้ยตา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 ยมาค่ะ เราจะมารีวิวว่าของเล่นมีอะไรบ้าง ขอบคุณที่ส่งมาให้หนูนะคะ เพราะว่าหนูก็ชอบเล่นอะไรแบบนี้แหละ มันแบบ มันมันสุดยอด you know โอเค at first นะคะ เราจะมาปลูกต้นไม้กัน เป็นภาษาจริงอ่ะ อยากได้ Care Bear มาเอาที่ห้องนี่เลย ถ้ามาห้องนี่เดี๋ยวให้เลือก <laughs> เดี๋ยวให้จิ้มว่าอยากได้ตัวไหน ยกเว้นสีเทานะ Hi ตุ๊กกี้กับมาเบิง Hello ตุ๊กกี้ Uh, in intersect the trunks of the tree and fix them into the plastic plate. โอเค at first นะคะทุกคน the tree เอาใส่ในนี้ ก็ต้องจะมีบอลวางให้นะเราก็ใส่ feel นักรีวิวปะ อยากอยากเฮ็ดเอียงแบบเนี้ยนะ มัก ทาดา You see, you put this tree on the plate. แล้วก็ second, pour the glowing liquid and perfume in the plate. Where? อ๋อ โอเค โอเค รอดูมายากลได้เลย แป๊บหนึ่งนะคะ หนูขอถอยกล้องหนูไปนิดนึง โอเค มา ใส่ไปในจานแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิเทน้ำอันนี้ลงไป มักแฮงมักรีวิวอย่างแบบนี้มันมันคัก เทน้ำลงไปเลยจ้า เป็นครั้งแรกในหลาย ๆ เดือนที่หนูมาไลฟ์ใน ไอ จี หลัก ปกติไม่ค่อยไลฟ์ใน ไอ จี หลักนะคะ เพราะว่าไม่กล้าพอ แต่วันนี้มันคลึก ต่อไปใส่นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เข้าใจถึกละ Hi พี่ไนท์อืออือเปิดหน้าไหนอ่ะ ยูเทล่าต้นไม้ด้วยแป๊บหนึ่งลูกพี่ นี่นะคะ เทลงไป เห็นปะ อยากให้เห็นอะ เอาแป๊บหนึ่งเด้อ มันบ่ออกเด้เออ อะ จังซี่ก็ได้ นี่เด้อทุกคน เขาเทลงไปในน้ำเนาะ มันบ่ฮู้คือกัน เขาบอกให้ใส่ก็ใส่ ใส่ให้หมดเลยจ้า เพราะว่าเทแล้วมันบ่ออก you know I เทแล้ว it's not ออกเด้โอเค next use the dropping and get some glowing liquid from the plate. เอ้า อะไรวะ โอเคค่ะ แล้วก็เรามาดูดมัน <laughs> โอ๊ย ชีวิตเนาะพี่น้อง เราดูดจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เทลงต้นไม้ ใส่ทุก ใส่ทุกอย่างเนาะภาษาไทย เขาเอื้นว่าอย่างวะ ใส่ทุกก้านเนาะ เราใส่ทุกก้านนะคะ เราใส่ก้านให้มันครบ โอเค nothing happened กลิ่นมันหอม อยากได้อะซื้อที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน มีคนส่งมาให้หนูก็เลยลองเล่น Wait เราต้องรอนานแค่ไหนเนาะ Oh my god สามสี่ชั่วโมง หนูขอโทษค่ะทุกคน หนูคิดว่ามันเล่นแล้วมันจะเห็นเลย เราต้องรอ <laughs> ลองเบิงลองเบิงเห็นหนูไหมอะฮาน่าเปิดบ่เปิดไฟให้สว่างบ่เอาเท่านี้แหละบ่ต้องเปิดสว่างหลายก็ได้ เอาซ้ำนี้ เห็นซ้ำนี้ Jobs Job คุณเบนข้าวขวัญ I'm a loser กลับมาเบิ่งเนาะจ้า โอเค ทุกคนมันได้แค่นี้ เราต้องรอมันว่ะ หนูเข้าใจผิด หนูคิดว่ามันเล่นแล้วมันจะขึ้นหินมาให้เลย ระหว่างรอเราเปลี่ยนเกมกัน มันต้องมีมีด มา Mirror Dance คืออีหยัง มันคือการเต้น เต้นแบบปีนเบื้องในกระจกนะ แบบสมมติให้หน้าเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่เอ้ยเฮ็ดแบบนี้ คนที่แกะท่าก็ต้องไปปีนกระจกเพื่ออยากยกด้านคือกันอีหยังวะบ่เก็ตคือกัน sorry sorry มาลากอนบอล มาเล่นกันเถอะ แต่ถ้าต้นไม้หนูมันโตขึ้นเดี๋ยวหนูอัปเดตนะ ที่จริงแล้วฮาน่าแม่นคนเขมรหมายถึงคนเขมรเหรอบ่แม่น <laughs> อุ๊ยมื้อนี้เขามีเรื่องสิเล่าให้ฟัง เอ้า ลิ้นแนวใดวะลืม อ่ะเขาเจ้าสิแถมอันนี้มาให้สองเม็ดเนาะ เราลิ้นแต่เม็ดเดียวกันแล้วกัน เพราะว่าลืมเบิ่งว่ามันลิ้นแนวใด มาค่ะทุกคน วันนี้หนูแบบรู้สึกเป็นคนใจบุญมากเลย เพราะอะไรรู้ปะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ขอสมาธิแป๊บนึงตกใจวันนี้ไลฟ์แอคหลักตกใจสิ ก็ปีละครั้งไง ก็พอละ เจอกันอีกทีปีหน้านะทุกคน คือหลายภาษามากวันนี้ คนคอมเมนต์มาจากหลากหลายชาติดี นี่นะคะ ทำแบบนี้แล้วก็ทำยังไงต่ออะ เอ๊ะ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยชีวิต จะเป็น sort เด อ่าโอเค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  เอ๊ะ โอเคโอเคโอเค ปกติไลฟ์ที่ไหนล่ะคะ ปกติพี่ไม่ไลฟ์สด พูดเล่น ปกติพี่ไลฟ์ใน ไอ แอค ฟิล์ม นะคะทุกคน อ่านคู่มือก่อนมันหายไปแล้วเด้ มันเป็นภาษาจีน คู่มือมัน อ๋อ มันเป็นภาษาเกาหลีว่ะ คู่มือมันอยู่ตรง ตรงป้ายที่เราซื้ออะ <laughs> ซึ่งเขาไม่ได้แถมคู่มือมาให้ โอเคทุกคน เราต้องฉีกอันนี้ออก ป่ะนะ แบบเอาแผ่นอันนี้ออก ใช่ เอ๋ ยุ่งยากจังเลยเด้ เออ ใช่ละ ใช่ละ ทำแบบนี้ค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ หนูจะเล่าให้ฟังละ วันนี้หนูไปทำธุระมาใช่ปะ แล้วหนูตั้งใจไปตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อกดเงินสด แล้วทีนี้ตู้มันเสียงดังค่ะทุกคน ตู้มันเสียงดังแล้วก็ อ่า ตู้มันเสียงดัง หนูก็เลยแบบ ดังเพราะอะไรวะ สรุปมีคนลืมบัตร เอ ที เอ็ม ในตู้ ซึ่งเป็นบัตรของคนแบบต่างชาตินะคะ หนูก็เลยแบบเลิกลักแล้วแบบ เอ้าชิบหาย ยังไงดีวะ มีคนลืมบัตร เอ ที เอ็ม กล้องวงจรก็อยู่นี่ เอ้ย เขาจะมองหนูเป็นโจรไหม <laughs> หนูก็เลยเดินไปหารปภด้วยการจับ เอ ที เอ็ม แบบนี้ค่ะ จับแล้วก็เดินไปหาเขาแล้วก็บอกว่า เอ่อ พี่คะ <laughs> มีคนลืมบัตรค่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้ไปฝากตรง information อะ ซึ่งมันไม่มี information ทุกคน มันมีแค่รปภ หนูก็เลยแบบเอาละ ฝากใครดี แบบกลัว กลัวบัตรจะไม่ถึงเจ้าของไง หนูก็เลยแบบว่า โอเค ถ่ายรูปบัตรกับพี่รปภ แล้วก็บอกว่า อ่า พี่เอาเบอร์หนูไป ให้เบอร์ <laughs> ให้เบอร์พี่รปภ พี่เอาเบอร์หนูไปนะ แล้วก็ถ้าเจ้าของมาให้โทรหาหนูหน่อย เพราะเราคิดว่าเจ้าของน่าจะกลับมาที่เดิม แล้วก็ผ่านไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแหละ มีคนโทรมา แล้วก็บอกว่า พี่ อ่า เจ้าของบัตรมาแล้วนะ เขาขอคุยด้วยหน่อย เขาก็คุย แล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะ คุณช่วยชีวิตฉันมาก เพราะว่าฉันตั้งใจมาเที่ยวแล้วคือฉันมีแค่บัตรนั้นติดตัว <laughs> มีแค่บัตร เอ ที เอ็ม ติดตัวคือแบบ you save my life thank you so much เหมือนเขาเป็นคนแบบโซนแบบแขกเลยอะค่ะ นั่นแหละ หนูก็แบบอ๋อ it's okay นะ you แบบ don't don't lose it again เออ อย่าลืม อย่าลืมอีกนะคะ นั่นแหละประมาณนั้น happy หนูเป็นคนดีไหม ตั้งใจมาอวดทุกคนนั่นแหละว่าหนูเป็นคนดี ทุกเออ แล้วก็คือพี่รปภคนนั้นเขาก็มีเบอร์หนู เหนื่อยแล้ววะ เหนื่อยละ เอาจริง ปิดไลฟ์ตอนนี้ได้ปะคือเหนื่อยละ <laughs> คือหนูเลยเหนื่อย เหนื่อยอะ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องก็คือ ความฮอตอะเนาะ แบบวันเดียวกันนะ วันนี้แหละ เดินอยู่ หลังจากที่คืนเรื่องบัตร เอ ที เอ็ม อะไรนะแต้มบุญของคุณถูกเพิ่มร้อย หลังจากที่คืนบัตร เอ ที เอ็ม แล้วใช่ปะหนูก็ไปซื้อขนมปัง นี่ ไปซื้อขนมปังมา แล้วก็รู้สึกว่ามีคนเดินตาม ไอ้เราก็คิดว่าแฟนคลับเดินตามไหมวะเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาดูน่ากลัวมาก แต่อยู่ในห้างนะคะ แบบคนเยอะอยู่ หนูก็เลยแบบ หรือว่าเราคิดไปเองเขาไม่น่าตามเราหรอกมั้ง เออ บ้าเขาไม่เขาไม่ตามเราหรอก หนูก็เลยเดินเข้าร้านหนึ่งไป เป็นร้านขาย อ่า กระเป๋านะคะ เขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็ walk back walk back หนูก็เลยเดินออกไปแล้วเขาก็มาสะกิดหนู Hey you <laughs> เขาเป็นต่างชาติค่ะ Hey you do you speak English หนูก็บอกว่า yes I speak English เขาบอกว่า Can I have your line you so สวยมาก you สวยมาก Can I have your line หนูตกใจ หนูก็บอกว่า Are you scammer คุณเป็น scammer หรือเปล่าความสวยไง มันสะดุดตาต่างชาติ ก็เลยไม่ได้ให้ไลน์เขานะ แล้วก็เดินหนี แล้วก็บอก sorry cannot แล้วมันสวยนะหญิง โอ้ย ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยทุกคน คือมันต้องเป็นลูกเท่านี้อะแล้วเราก็ผ่าครึ่ง หนูเหนื่อยแล้ว จริง พูดจริงแบบไม่ได้วอแวเอ้า ตัดไม่เข้าอีก อยากเล่นมาเล่นด้วยกันสิ คือวันนี้หนูไม่มีอะไรจะพูดนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้หนูจะขอทำแบบเงียบๆ แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ๊ะร้อนเว้ย เริ่มหงุดหงิดละ ให้น่าไปกินข้าวปลาเขาอยู่แถวมอกรุงเทพโอ้โธ เอาวะล่ะ ไอ้สกอตมันเล่นยังไงคือมันมันต้องปั้นให้เป็นก้อนใหญ่ๆก่อนค่ะแล้วก็ค่อย เล่น เดี๋ยวหนูบอกวิธี แต่ไม่ใช่ตอนนี้ขอทำให้มันเสร็จก่อน หนูเหนื่อยแล้วจริงๆ อยากเล่นเหรอเดี๋ยวค่อย ให้ฉันเล่นก่อน หนูเหนื่อย แล้ว